ถ่ายรูปในห้องน้ำอ่ะ
ผมนอกใจจริงครับแต่ว่า ผมกับแฟนใหม่ผมตอนนั้นยังไม่มีอะไรกันครับแล้วผมก็
ยังไม่มีอะไรกันแต่ว่าหอมกันแล้วถ้าไม่ติดว่าเป็นเมนก็คงมีอะไรกันไปแล้วไปนั่งพูดให้เด็กฟังเด็กมันยังแหกตูดให้ดูเลยเธอไม่มีใครเขาเชื่อหรอก
เธอเปิดโอกาส ให้คุยมั้งดิ
เด็กนักเรียนอยู่
เธอปากแซ่บ
ก็ปากแซบไงจ๊ะก็แซบไง
กาให้ป่านนี้คุยมั้งดิ
ใครแซบเราเหรอ
ใช่ทั้งปากทั้งตัวทำไมอ่ะ
เออพูดตายแล้วนี่ไงเขาบอกเขาไม่รู้นะว่ากีตาร์เนี่ยเอาสนับมือไป
จริงไหม
คุณคิดว่าเขารู้ไหม
พี่มาหนูก็บอกคนอื่นว่าพี่เชื่อหนูไหมว่านกไม่มีปีกอ่ะ
อุ้ย
พี่เชื่อหนูป้าว่าไก่ออกลูกมาเป็นตัว
อุ้ย
ไก่ออกลูกมาแล้วลูกเลื้อยไปกับน้ำเลยอย่างเงี้ยพี่เชื่อหนูปะ
อุ้ย
มันเหมือนกันผัวเมียกันอ่ะมันจะไม่คุยกันได้ยังไงแล้วก่อนจะออกจากบ้านนะใช้เวลาเกือบ10 นาทีเธอปรึกษาเธอคุยกันมาเรียบร้อยแล้วผัวพกมีดเมียพกสนับมือจ้า
โอ้โหนี่มันเครื่องจักรด่าชัด
เธอจะบอกว่าโอ๊ยไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องไม่ได้หรอกขนาดเนี่ยผัวเมียอยู่ด้วยกันเนี่ยตำรวจเขาไปจับยาเขาจะเอาทั้งผัวทั้งเมียเลยขนาดที่เมียบอกว่าไม่รู้เรื่องอ่ะเธอจะมาใช้คำพูดแบบนี้ไม่ได้
คิดว่าเขารู้กัน
ถ้าผมไม่รู้จริงๆครับทำไม
มันต้องรู้กัน
เขาบอกเขาไม่รู้เขาบอกไม่รู้
โอ้โหมันต้องรู้กันและไอ้คำว่าใช้มีดอ่ะพกมีดไปเพื่อปกป้องทรัพย์สินหน้ารถเธอไม่มีอะไรให้
แล้วผู้หญิงมันจะมีสนับมือได้ไง
อ่ะเดี๋ยวถามก่อนอ่ะแป๊บหนึ่งนะ
หายหรอก
ก้องถามเมียสิ
ครับผม
ถามเมียสิว่าไปเอาสนับมือมาจากไหน
ผัวเป็นคนหาให้พูดไปสิ
ไม่ครับสนับมือเป็นน้องผม
น่ะ
นั่น
ผมว่า
เห็นไหม
เห็นไหมแล้ว
ใส่เจลิ้นชัก
เห็นไหม
บอกไม่รู้กันได้ไง
ที่ห้องไปครับ
เขาอาจจะหยิบไปก็ได้ไง
โอ้พี่นี่ผัวนั่งอย่างนี้สนับมือมันนี่เงี้ยเหรอ ไม่ให้ผัวเห็นเงี้ยเหรอ
ไม่เขาไม่รู้ไง
ผัวก็เงี้ยเหรอโอ้
เออ
ไม่ได้
เธอไปกินหมามาเหรอป้าเธอพูดไม่หยุดเลย
โอ้มันไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะอะไรนะขออีกทีสิ
กูยอม
บอกว่าครับ ไปกินหมามาเหรอ
ไปกินหมามาเหรอถึงพูดไม่หยุด
ผมคุยไม่ทันเลยเนี่ย
ที่ฉันพูดไม่หยุดเนี่ยเพราะฉันทนความแหลของเธอไม่ได้ไงคะ